อืมดีเอ้ยเฮ้ยเปิดคลิปแล้วเหรอโอเคงั้นขออนุญาตเปิดคลิปนะครับขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับวันนี้ครับอัมเนนนะครับวันนี้จะเล่น Minecraft แล้วก็พบกับผม The Tom ที จี Channel นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้จะเล่น Snowman Survival อีกแล้วเหรอเฮ้ย แน่ใจเหรอขอเล่นก่อนเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนจะได้ฟังเสียง เอ็ม เอส เอส อาร์ ด้วย อืม โอเค เอ็ม เอส อาร์ ของจริง ใครจะรู้ว่า ใครเป็นนะเอ้ย ผมว่าไปดีกว่าอืม กินไปเคี้ยวไปด้วย เธอไปดีหน่อย เธอดีหน่อยกินไปแล้วเคี้ยวไปด้วยเนี่ย อีกสามนาทีโอเค อืม โอเคซิ่งหนีก่อน อืม กดชิปก่อนเฮ้ยมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว โอเคจำบุตจำบุต โอเคจำบุตมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องขวางแน่ นี่โหวิ่งกระหน่ำเลยนี่นะใจ อืมหุยไม่ถึง ไม่ถึงอีก อ่านั้นไงงานเข้าแล้ว เอ้าเฮ้ย ไปทางเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซิ่งซิ่งหนีซิ่งหนีดิ ซิ่งหนีดิ อุ้ยโอเคหายแล้ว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 โอเคช่างมันเถอะอย่ากินหมดหมดแต่กินเอฟเอสมาเถอะ โทษตัวเองดีกว่าไหม เพราะตัวเองมีแต่กิน เอ็ม เอส เอ็ม อาร์ เนี่ย เอส เอ็ม อาร์ ไม่ใช่ เอ็ม เอส เอ อาร์ เอ็ม เอส เอ็ม อาร์ นะ ก็โอ้โหสองนาทีเต็มๆเลยกิ่งมาเลยเฮ้ย เหมือนเขาจะลอกใครนะเอ้ยไปแล้วไม่อยากอยู่แล้ว อืม ปลอดภัยดีสตาร์ทไปอีก สงสัยว่าเขาสตาร์ทรัวๆนะ สงสัยว่าเขาสตาร์ทรัวๆนะ อืมนี่ นี่นี่เรียนทางเนี้ย เฮ้ยปล่อยให้ใครหยิบไปเถอะ อุ้ยโอเคว้าวสูงเกิน อืม อย่างเงี้ยโอ้โห โอ้ยให้ใครหักตายไหม อืมเอาอุทางแต่ทางนั้น โอเคเอ้ยมีคนเดินไปแล้ว เป็นไงล่ะ โอเคทำการทำการเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่มันมี ทำแบบนี้กดชิป นี่ ซ่อนไว้ ซ่อนไว้เนี่ย โอเคกาเวตี้เอากาเวตี้ไหม เพิ่มเปิดเผยตำแหน่ง เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว อิน โอเควอลมาแล้ว เพราะฉะนั้นเอาวอลไว้ตรง นี้อ่ะ ไว้ไว้ตรง เอ้ย เอ้ยเอ้ย รู้สึกว่ามันจะรู้ตัวนะว่าเราอยู่ตรงนี้ เฮ้ย แย่แล้วโอ้โห ไม่มีอะไรสนใจเลยอ้าว หายมาทีหายไปเลย ชนะแล้วใช่ไหม N S R T N S M I T อ๋อขอเขียวก่อน เขียวทีม อืมสุดยอดเล่นเกมต่อไปซึ่ง ไม่ต้องเสียเวลาตัดต่อด้วย อืม ส่วนเกมนี้ไม่ที่หลังนะโอเคที่เหลือก็ไปเล่นเกมนี้เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็อีกวันหนึ่ง อีก ขอกินก่อน อืม อืม กินก่อนเลย นั่งชิวๆเออ เออลานไปแล้วลานแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเริ่มต้นไปเลยเหรอ พาแน่ไม่ไม่ใช่คนแก่แล้วคนจริงแล้ว อือหือ มันเกิดได้สิ่งนี้ที่สุด สิ่งนี้ให้ไปที่สุด อืม โอเคยังอยู่ที่เดิมเลย อืมช่างมันเถอะ เสียแล้วเอ้ย survivor หนึ่งแล้ว ช่างมันเถอะ นี่ นี่โว้ยลื่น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  นี่ไงใกล้ใกล้จะถึงแล้วอ่ะ โอ้เริ่มโดนแปะรัวๆเฮ้ย ไม่อยากไปแล้วสิ่งนี้กว่า ไปปุ๊บเฮ้ย ตัวแช่แข็งมาแล้วตัวแช่แข็งมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวแช่แข็งแล้วตัวแช่แข็งมาแล้ว ตัวแช่แข็งมาแล้ว ซ่อนไว้ซ่อนไว้ซ่อนไม่น่าได้นะซ่อนดีกว่า นี่มันรู้ตัวว่ามันอยู่ตรงนี้ เอ ค่อยๆสงสัยไม่ต้องมาทางนี้ เฮ้ยเริ่มเริ่มโดนแปะรัวๆเนี่ยโอเค ค่อยไป ยัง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  อืมเฮ้ยเรื่องเราสองคนแล้วเหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว ต้องสแตนอย่างเดียวถึงจะใช้ได้ หรือให้การ หรือให้พูดคำว่าวิ่งหนีไปเลย อืม อืม ลุมลุมมันอย่างเดียว พี่มาหาผมนะ สิ่งนี้อะแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนใช่วิธีแลกเปลี่ยนเนี่ย นี่ไงเหมาะสมดี นี่ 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 จะจะมุด เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโอเค โอเคเฮ้ยเอ้ยยังไม่ถึงอีก เฮ้ย เรารอดเรารอดทั้งคู่ แต่ดูสภาพว่า แต่ดูสภาพนะ มันไม่น่าจะรอดนะ เออโอเคไม่ขอบใจมากไม่น่าจะรอด เหลือแค่เราคนเดียว ค่อยๆค่อยๆ โอเคไม่ต้องพูดมันค่อยๆกันละไปดีกว่า เนี่ยต้องไปแล้ว ตรงนี้ อุ้ย ซิบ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  เฮ้ยมันต้องเสียบนะไปดีกว่าไปดีกว่า
Run.
นี่ไงรอรอมันอย่างนี้คือว่าเราเป็นอย่างนี้อยู่เว้ยเว้ย ยุยยุย ตายตัวอุ้ย อุ้ย มันมีวิธีโดนคนไหม เฮ้ย วิ่งทำไมวิ่งช้า สปีดมาแล้วนี่นะ เฮ้ยสิบสี่วิสิบสามสิบสองโอ้ยคุณจะเป็น snowman เฉียบโคตรเฉียบเลย สิบสองวิสุดท้าย ทำไมมีวิ่งช้าก่อน มัน เอาแค่คลิปสั้นๆขอไม่ได้ เกี่ยวขนาดนั้นเพราะเรารีบโคตรรีบเลยไม่ต้องตัดต่อใดๆทั้งสิ้นอ่ะ ถ้างั้นผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย โอ้สงสัยลืมไป ก่อนที่จะ อย่าลืมดูคลิปต่อต่อไปนะ เพราะว่าผมมีคลิป ให้เยอะเยอะเลย ว่ามีคลิปไม่จำกัดนะ อ่าโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับ แล้วก็ ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย